คอเส้นนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดไป อะไรคือคำสาปที่ตามหลอกหลอนเธอ ทำไมประธานถึงตะลึงเมื่อเห็นสร้อยเส้นนี้ ร่วมติดตามเรื่องราวสุดช็อกที่คุณอาจไม่เคยคาดถึง แสงแดดยามเช้าอ่อนโยนลอดผ่านกระจกใสของตึกสูงใจกลางเมือง ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านเบาๆทำให้ขนอ่อนบนแขนลุกชัน เสียงรองเท้าส้นเตี้ยกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในโถงต้อนรับ หญิงสาวในชุดกระโปรงเรียบหรูสีฟ้าพาสเทลก้าวอย่างมั่นใจ รอบคอของเธอมีสร้อยเส้นบางห้อยจี้เงินรูปแปลกตา จี้นั้นเป็นของแม่เธอที่เสียชีวิตไปเมื่อห้าปีก่อน เธอกำสร้อยแน่นก่อนยิ้มให้พนักงานต้อนรับ ลิฟต์เปิดออกช้าๆกลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมาตามอากาศ เธอก้าวเข้าไปในลิฟต์เพียงลำพัง หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาทีที่ตัวเลขบนหน้าจอเปลี่ยน ชั้น สี่สิบสอง ประตูเลื่อนเปิดพร้อมเสียง ติง เบาๆ ห้องประชุมกว้างใหญ่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นสีขาวตัดดำ แสงไฟจากเพดานสะท้อนโต๊ะกระจกใสจนวูบวาบ ชายสูงวัยในสูทดำสนิทนั่งอยู่ปลายโต๊ะ เขาคือประธานบริษัทผู้มีชื่อเสียงด้านความเด็ดขาด หญิงสาวโค้งเล็กน้อยแล้วเดินเข้าไปนั่งตามคำเชิญ สายตาของประธานจับจ้องมาที่เธอไม่กระพริบ ไม่ใช่ที่ใบหน้าไม่ใช่ที่เสื้อผ้า แต่เป็นที่สร้อยคอของเธอ เขาขมวดคิ้วสะดุดลมหายใจ มือทั้งสองของเขาแน่นิ่งบนโต๊ะ บรรยากาศในห้องเงียบลงจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ประธานค่อยๆลุกขึ้นเดินอ้อมโต๊ะมาหาเธอ เขายื่นมือออกไปราวกับจะสัมผัสจี้ที่ห้อยอยู่ตรงอกเธอ หญิงสาวผงะเล็กน้อยใจเต้นแรง สร้อยเส้นนี้ เธอได้มาจากไหน เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนในทุกถ้อยคำ เธออึกอักก่อนตอบอย่างช้าๆ มันเป็นของแม่ฉันค่ะ แม่ให้ไว้ก่อนจะเสีย ประธานหันหน้าหนีดวงตาเบิกกว้าง มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่เขาหลับตาลง แม่เธอชื่ออะไร หญิงสาวขมวดคิ้วไม่เข้าใจว่าทำไมคำถามนั้นถึงฟังดูหนักแน่น อัญชลี อัญชลีพิริยภัยสารค่ะ เสียงหายใจของประธานขาดช่วงทันที เขาถอยหลังหนึ่งก้าวริมฝีปากสั่นเครือ เป็นไปไม่ได้ เธอไม่ควรมีสร้อยนั้น เธอมองเขาด้วยความสับสนใจเต้นแรงจนนั่งไม่ติด แสงจากหลอดไฟบนเพดานเหมือนริบหรี่ลงในชั่วขณะ ภาพสะท้อนในกระจกด้านข้างทำให้เธอสะดุดตา เงาสะท้อนของเธอไม่มีสร้อยอยู่เลย เธอรีบก้มลงมองที่อก สร้อยยังอยู่ จี้เงินยังเย็นเฉียบสัมผัสได้กับนิ้วมือ แต่ในกระจกไม่มี เสียงหัวใจเธอเต้นโครมคราม ประธานจ้องมองเธอราวกับเห็นผี นั่นไม่ใช่แค่จี้ธรรมดา เขาเอ่ยเสียงแผ่วราวกับกลัวบางสิ่งจะได้ยิน มันเป็นตราประทับของคำสาปตระกูล หญิงสาวขยับตัวหายใจถี่เร็ว เสียงนาฬิกาเดินเหมือนดังก้องขึ้นเรื่อยๆในหัว ประธานหันหลังให้เธอเดินไปที่ลิ้นชักโต๊ะทำงาน เขาหยิบกล่องไม้เก่าๆออกมามือยังสั่น กล่องนั้นมีลวดลายเดียวกับจี้บนคอเธอทุกกระเบียดนิ้ว เขาวางกล่องลงเบาๆบนโต๊ะแล้วเปิดฝาอย่างช้าๆ ภายในกล่องมีภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งหลุดออกมา เธอหยิบขึ้นมาดูอย่างระวัง ภาพนั้นคือภาพแม่ของเธอ แต่ยืนข้างแม่คือตัวเขาเอง ในวัยหนุ่มและเขากำลังสวมสร้อยเส้นนั้นอยู่บนคอแม่ของเธอ มือของหญิงสาวเย็นเฉียบดวงตาเบิกกว้าง เธอมองสลับระหว่างภาพถ่ายกับใบหน้าของประธานที่บัดนี้ซีดเผือด นี่ มันหมายความว่าอะไร เธอถามเสียงสั่นเล็กน้อย ประธานไม่ตอบในทันที เขาหยิบรูปภาพขึ้นมาสายตาจับจ้องที่ใบหน้าหญิงสาวในภาพ แม่ของเธอเคยเป็นคนสำคัญของฉัน เขาหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนเอ่ยต่ออย่างแผ่วเบา แต่เธอหายตัวไปในคืนที่ฉันมอบสร้อยนี้ให้ ไม่มีใครพบเธออีกเลยจนกระทั่งตอนนี้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มอึดอัด ลมหายใจขาดห้วงความจริงที่ได้ยินทำให้หัวใจเธอปั่นป่วน แล้วทำไมฉันถึงมีสร้อยเส้นนี้ ประธานเงยหน้าขึ้นสบตาเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ฉันไม่รู้ แต่สร้อยนั้นควรถูกผนึกไว้ไม่ควรตกอยู่ในมือใครอีก เขาขยับเข้ามาใกล้ยื่นมือมาหยิบสร้อยออกจากคอเธอ ทันใดนั้น แสงสว่างวาบขึ้นจากจี้เงิน เปลวแสงสีฟ้าสว่างจ้าพุ่งออกมารอบห้อง หญิงสาวหลับตาแน่นร่างกายเหมือนถูกแรงบางอย่างดึงไว้กับเก้าอี้ เสียงกระซิบว่าผ่านเข้ามาในหูราวกับดังมาจากโลกอีกด้าน เสียงนั้นไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่ของประธาน แต่เป็นเสียงของแม่เธอ ลูกต้องไม่ให้ใครเอาสร้อยไปอย่าไว้ใจเขา เสียงขาดหายแต่หัวใจเธอเหมือนจะหยุดเต้น เธอเบิกตาขึ้นพบว่าประธานยืนแข็งทื่อ มือของเขาหยุดกลางอากาศ ดวงตาเขาเบิกโพลงจ้องไปที่จี้บนคอเธอ ริมฝีปากของเขาขยับอย่างช้าๆ เธอยังอยู่ในนั้น หญิงสาวกลืนน้ำลายฝืดคอ คำพูดของประธานดังก้องในหัว เธอยังอยู่ในนั้น มือของเธอเผลอกำสร้อยแน่น จี้เงินอุ่นขึ้นช้าๆราวกับมีชีพจร ในหัวของเธอมีเสียงกระซิบผุดขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นคราวนี้ฟังชัดขึ้นใกล้ขึ้น อย่าให้เขาได้มันไปมันจะเริ่มต้นอีกครั้ง เธอเบิกตากว้างรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลผ่านมือ ร่างของประธานเริ่มสั่นเล็กน้อยสีหน้าหวาดกลัว ฉันฉันไม่คิดว่าเธอจะส่งต่อมัน เสียงของเขาเปลี่ยนไปแผ่วเบาเหมือนคนหมดแรง เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ช้าๆจี้เงินบนคอเรืองแสงวูบวาบ เงาของเธอบนพื้นยาวยืดผิดรูป บิดเบี้ยวเหมือนเงาไม่ใช่ของมนุษย์ เธอหันกลับไปมองกระจกบานใหญ่ ภาพสะท้อนในนั้นไม่ใช่เธอคนเดียว เงาข้างหลังของเธอมีผู้หญิงอีกคนยืนซ้อนอยู่ ผมยาวสลวยใบหน้าคล้ายเธออย่างน่าประหลาด ริมฝีปากของผู้หญิงในเงาขยับไม่มีเสียง แต่เธอเข้าใจ เรายังไม่จบกัน ทันใดนั้น กระจกแตกเป็นเสียงเสียงอย่างไร้เหตุผล เสียงสะท้อนของเศษแก้วกระทบพื้นดังก้องทั่วห้องประชุม ประธานทรุดลงกับพื้นมือปิดหูแน่น หยุดมันหยุดเดี๋ยวนี้ แต่เสียงหัวเราะของหญิงในเงายังคงดังแว่ว เย็นยะเยือกลึกลงไปในสันหลัง หญิงสาวหันขวับกลับไปยังประธาน คุณรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ประธานเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา มันคือพันธะเลือด สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นไม่มีวันจบ หญิงสาวยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุอก คำว่าพันธะเลือดดังก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอกำสร้อยแน่นจนรู้สึกเจ็บ ความอุ่นจากจี้เงินกลายเป็นความร้อนแผดเผา แต่เธอกลับไม่อาจปล่อยมันได้ แล้วฉันต้องทำยังไง เสียงเธอสั่นเงยหน้ามองประธานที่นั่งทรุดอยู่กับพื้น หยุดมันจบมันหรือ เขาพูดไม่จบสายตาเต็มไปด้วยความกลัว หรือเธอจะกลายเป็นคนต่อไป สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เอกสารบนโต๊ะปลิวว่อนเหมือนมีมือที่มองไม่เห็น จี้บนคอเธอเริ่มเปลี่ยนสีจากเงินเป็นดำสนิท เงาผู้หญิงในกระจกหายไป แต่ความรู้สึกเย็นเยียบยังเกาะติดทั่วร่าง เธอกำลังจะมาประธานกระซิบน้ำเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน หญิงสาวถอยหลังช้าๆจนแผ่นหลังชนกับผนัง เธอรู้สึกถึงแรงกดบางอย่างที่หน้าอก เหมือนหัวใจไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป ทันใดนั้น จี้เงินแตกออกเป็นสองส่วนเผยให้เห็นบางอย่างภายใน มันไม่ใช่หินไม่ใช่โลหะ แต่เป็นเศษของบางสิ่งที่ดูเหมือนเล็บ เล็บของมนุษย์ มีคราบสีดำแห้งกรังเกาะอยู่รอบขอบ เธอเบิกตากว้างหายใจไม่ออก ประธานพยายามจะลุกขึ้นแต่ขากลับอ่อนแรง เธอเปิดมันออกแล้วสายเกินไปแล้ว หญิงสาวหลับตาแน่นเสียงหัวใจของเธอดังรัว ในความมืดหลังเปลือกตา ภาพของแม่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ยืนอยู่ในทุ่งหญ้าโล่งท่ามกลางหมอกหนาทึบ แม่เอื้อมมือมาหาเธอ แต่บนข้อมือของแม่มีโซ่เหล็กคล้องอยู่ หญิงสาวยื่นมือออกไป ปลายนิ้วเกือบจะสัมผัสกัน ก่อนที่มือของใครอีกคนจะคว้าข้อมือเธอไว้จากข้างหลัง มือที่คว้าข้อมือเธอเย็นเยือก เย็นจนเหมือนจะหยุดเลือดไหลในเส้น เธอสะดุ้งเฮือกลืมตาขึ้นทันที กลับมาอยู่ในห้องประชุมเช่นเดิม แต่ประธานหายไปแล้ว โต๊ะและเก้าอี้ว่างเปล่าเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เธอยืนขึ้นช้าๆหันมองไปรอบห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่กลับไม่เหมือนเดิมเลยสักนิด เงาของเธอบนพื้นยังคงยาวผิดปกติ และที่หน้าอกจี้หายไป แทนที่ด้วยรอยไม่รูปวงกลมขนาดเท่าเหรียญ กลางวงนั้นมีรอยสลักเป็นอักษรโบราณ เธอเอามือแตะเบาๆ รู้สึกถึงชีพจรเต้นใต้ผิว เสียงในหัวกลับมาอีกครั้ง เสียงของแม่ ลูกมีสิทธิ์เลือกแต่เวลาของลูกกำลังหมดลง ห้องประชุมสั่นเล็กน้อย ไฟทุกดวงดับลงในพริบตา ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง แต่ในความมืดนั้น มีเงาร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงประตู หญิงสาวขยับถอยหลังสายตามองไม่กระพริบ เงานั้นเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าว จนเมื่อแสงไฟฉายจากนอกตึกส่องลอดเข้ามา เธอก็เห็นใบหน้าของคนตรงหน้าอย่างชัดเจน มันคือเธอเอง แต่ดวงตาของอีกฝ่ายว่างเปล่า ไม่มีแววตาไม่มีชีวิต และที่คอของอีกเธอ จี้เงินยังคงห้อยอยู่เรืองแสงสีฟ้าอ่อนวับวับ หญิงสาวชะงักค้าง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในชั่วขณะนั้น เธอมองตนเองอีกคนตรงหน้ารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลถามเข้ามา ความรู้สึกเย็นยะเยือกคล้ายจมน้ำทะเลลึก อีกเธอเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ท่าทางเรียบเฉยดวงตาว่างเปล่ายิ่งกว่าความมืดรอบตัว เธอคืออะไรหญิงสาวถามเสียงสั่นพร่า อีกเธอยิ้มเล็กน้อยมุมปากยกขึ้นช้าๆฉันคือสิ่งที่เธอกำลังจะกลายเป็น เสียงนั้นคือเสียงของเธอเอง แต่แฝงความเย็นชา บิดเบี้ยว จี้ที่เรืองแสงบนคออีกฝ่ายเต้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเธอ หญิงสาวรู้สึกแน่นหน้าอก ไม่ฉันไม่ใช่เธอ ฉันไม่ต้องกลายเป็นแบบนั้น อีกเธอเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะสะท้อนในผนังเหมือนจะไม่จบ สายไปแล้ว เสียงรอบข้างพลันหายไป โลกเงียบสนิท แล้วในพริบตานั้น อีกเธอพุ่งเข้ามา มือเย็นจัดคว้าคอเธอแน่น ดวงตาสองคู่สบกันใกล้จนแทบรวมเป็นหนึ่งเดียว ในวินาทีนั้น ความทรงจำที่ไม่ใช่ของเธอไหลทะลักเข้ามาในหัวอย่างรุนแรง ภาพของผู้หญิงหลายคน หลายรุ่นหลายยุค ทุกคนต่างสวมจี้เส้นเดียวกัน ทุกคนล้วนจบด้วยเงา เสียงกรีดร้องเสียงร่ำไห้เสียงกระซิบของผู้ที่จากไป เธอทรุดลงกับพื้น มือกำอกเสื้อแน่นหายใจหอบถี่ อีกเธอยืนนิ่งมองจากด้านบน ยิ่งเธอต่อต้านมันยิ่งเจ็บ ยอมรับมันสิมันคือชะตา หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆในดวงตามีเพลิงแห่งความไม่ยอมแพ้ลุกโชน ไม่ฉันจะไม่เป็นเหมือนพวกเธอ ฉันจะเป็นคนแรกที่หลุดจากคำสาปนี้ คลื่นความทรงจำทะลักเข้ามาอย่างไร้ปราณี หญิงสาวกรีดร้องออกมาทั้งที่ไม่มีเสียงเล็ดลอดจากปาก ทุกภาพหมุนวนรอบตัวเธออย่างรวดเร็ว เลือดคำสาปพิธีกรรมและดวงตาหลายคู่ ที่จ้องมองเธอราวกับเฝ้ารอ เธอเห็นแม่อีกครั้ง ยืนอยู่ท่ามกลางวงพิธีโบราณ มือเปื้อนเลือดน้ำตาไหลไม่หยุด เธอเอื้อมมือไปหาแม่ แต่แม่กลับพูดขึ้นอย่างหนักแน่น ลูกต้องเป็นคนสุดท้าย ทำลายมันด้วยเลือดของเธอเอง ในวินาทีนั้น หญิงสาวรู้ทันทีว่า ทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ คือต้องทำในสิ่งที่แม่ไม่มีวันทำลง เธอเบือนหน้าจากอีกตนหนึ่ง ที่ยังยืนจ้องเธอด้วยแววตาว่างเปล่า มือเธอสั่นเทายกขึ้นแต่รอยสลักกลางอก รอยนั้นยังเต้นอยู่ ยังมีชีวิต เธอกัดฟันแน่นก่อนจะใช้เล็บข่วนลงไปบนรอยนั้น ความเจ็บแล่นวาบทั่วร่าง เลือดหยดแรกผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว หยดลงบนพื้นไม้เงียบงัน แต่เมื่อเลือดสัมผัสพื้น บางอย่างก็เปลี่ยนไปทันที ทั้งห้องสั่นสะเทือนแสงไฟวูบวาบรุนแรง เสียงกรีดร้องก้องกังวาน ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของหญิงสาวนับสิบนับร้อย ที่ถูกจองจำโดยจี้เส้นนั้น อีกตนหนึ่งเริ่มสั่นดวงตาที่เคยว่างเปล่าเริ่มร้าวราน จี้เงินบนคอของเธอเรืองแสงแรงขึ้น ก่อนจะแตกกระจาย เป็นผงแสงเล็กๆล่องลอยในอากาศ หญิงสาวทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแรง แสงทั้งหมดจางหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ภาพสะท้อนในกระจก กลับมีแค่เธอคนเดียว หญิงสาวยืนนิ่งมองตัวเองในกระจก เธอไม่แน่ใจว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่สิ่งที่เธอเห็นตอนนี้คือเธอคนเดียวนั้น ไม่มีเงาผู้หญิงในกระจกอีกแล้ว ไม่มีกลิ่นอายของคำสาปเหล่านั้น แสงจากหน้าต่างสาดเข้ามาอย่างอ่อนโยน ยามเช้าค่อยๆบทบาทเข้ามาแทนที่ความมืด เธอลงไปนั่งที่พื้นสัมผัสความเย็นของพื้นไม้ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสงบ เหมือนการต่อสู้ทั้งหลายได้จบลง สิ่งที่เธอรู้คือเธอยังอยู่ เธอหันไปมองสร้อยที่เคยถูกพันธนาการชีวิตของเธอ ตอนนี้มันหายไปแล้ว ไม่มีรอยไม่บนคอไม่มีจี้เงินเรืองแสง และไม่มีเงาร่างที่คอยตามหลอกหลอน แต่ในใจเธอกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ยังคงหลงเหลือ บางทีสิ่งที่เธอได้ทำไปอาจไม่สามารถลบล้างอดีตได้ทั้งหมด แต่เธอเลือกที่จะเดินออกจากมัน เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะต้องทิ้งอะไรไป ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เหลืออยู่ เธอจะไม่ยอมให้ความมืดนั้นกลับมาครอบงำอีก เธอลุกขึ้นช้าๆหายใจลึกและมองออกไปที่แสงแดด ท้องฟ้าสดใสอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเดินไปที่ประตูหยุดพักสักครู่ หันกลับมามองห้องที่เคยเป็นที่มาของคำสาป ก่อนจะปิดประตูนั้นอย่างเบาๆ แล้วก้าวออกไปสู่โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่